สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ที วี ทุกคน วันนี้เรามีทริคดีๆมาฝากกันครับ โดยแนะนำวิธีจัดเก็บสายไฟคอมพิวเตอร์ PC ไม่ให้รกเป็นรังหนูด้วยงบประมาณสุดประหยัด อย่ารอช้ากันเราไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยดีกว่า โดยเว็บไซต์ Instructable ได้แนะนำวิธีการนี้โดยใช้เพียงคลิปหนีบสีดำขนาดใหญ่ สี่ ชิ้น สกรูปลายสว่าน สี่ ชิ้น แหวนรองสกรู สี่ ชิ้น และเมื่อเตรียมอุปกรณ์ได้แล้วก็มาเริ่มกันเลยครับ อันแรกโดยการเริ่มติดตั้งอุปกรณ์ให้เข้ากัน โดยนำแหวนมาติดกับสกรูปลายสว่านจากนั้นจะทำการติดตั้งบนคลิปหนีบในส่วนปลายที่จับ ต่อมานำคลิปหนีบที่ติดตั้งสกรูเรียบร้อยแล้วนำไปติดใต้โต๊ะ PC ของผู้ใช้ทั้ง สี่ จุด โดยกะระยะให้เท่าๆกันทั้ง สี่ มุม โดยนำอะแดปเตอร์ติดตั้งไว้ใต้โต๊ะด้วยเช่นกันครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย ขั้นตอนต่อมาเป็นการรวบรวมจัดแบ่งสายไฟให้เป็นหมวดหมู่ อันนี้อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งครับ โดยเป็นการเก็บรวบรวมสายไฟแต่ละเส้นไว้ในคลิปหนีบใต้โต๊ะโดยในแต่ละมุมโดยจะต้องแบ่งสายไฟแต่ละประเภทไม่ให้ปนกันและต้องเรียงไปในทิศทางเดียวกันด้วย โดยคลิปทั้งสี่มุมนี้จะมีหน้าที่ยึดเกาะสายไฟเอาไว้นะฮะ ต่อมาเป็นการเก็บรายละเอียดสักนิดหนึ่ง โดยการนำสายพ่วงหรือสายเชื่อมต่ออย่างเช่นสายเชื่อม Xbox One หรือว่าสาย ยู เอส บี เนี่ยออกมาในที่ที่ใช้งานได้สะดวก ซึ่งตรงนี้ก็ปรับแต่งได้ตามความถนัดของแต่ละคน ปิดท้ายด้วยการเสร็จสิ้นกระบวนการพร้อมภาพเปรียบเทียบกันอย่างเห็นชัดเจนโดยเป็นการนำรูปภาพ before and after เนี่ยมาเปรียบเทียบกันให้ดูว่าถ้าหากเราใส่ใจกับสายไฟด้านหลังสักนิดแล้วเนี่ยจะบังเกิดภาพที่สะอาดสวยงามน่าเล่นขึ้นเป็นกองครับ และนี่ก็คือเรื่องราวน่าสนใจที่ทีมงานนำฝากกันโดยงบประมาณเนี่ยไม่เกิน สามร้อย บาทเท่านั้น อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราใน YouTube กันด้วย NotebookSPEC ที วี สวัสดีครับ